สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ คลิปนี้มาดูการคั้นส้มดอกแคค่ะ ใส่เกลือลงไป3ช้อนโต๊ะใส่น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ลงมือคั้นได้เลยค่ะ โอ้ยดอกแคพี่น้อง นำเกสรออกก่อนนะคะ นำไส้ออกก่อนนำเกสรออกก่อนจะได้ไม่ขม นี่ค่ะการคั้นส้มดอกแคด้วยค่ะพี่น้อง สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องโอ้สะอ่อนพี่น้องนี่ค่ะ ส้มดอกแค คลิปนี้คมพันธุ์จะร้องเพลง สระอาให้ฟังค่ะเป็นเพลงที่ครูพันธุ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ กอากาอ่านว่ากาอ่านว่ากา มออามาอ่านว่ามาอ่านว่ามา มาเรามาเรารีบมาโรงเรียน มาอ่านมาเขียนจะได้เรียนสระอา กออากาอ่านว่ากาอ่านว่ากา มออามาอ่านว่ามาอ่านว่ามา มาเรามาเรารีบมาโรงเรียน มาอ่านมาเขียนจะได้เรียนสระอา พอแล้วค่ะ FC ค่ะ เดี๋ยวเราล้างด้วยน้ำดื่มสะอาดแล้วปรุงรสได้เลยค่ะ FC ค่ะเสร็จแล้วค่ะล้างด้วยน้ำดื่มสะอาดใส่เกลือ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย3ช้อนโต๊ะ ชูรส1ช้อนชา ใส่น้ำแช่ข้าวลงไปเลยค่ะ พอแล้วค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ คั้นส้มดอกแคค่ะอร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากัน ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเกลือกับน้ำตาลทรายชูรสก็ละลายค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ